ดาบพิฆาตอสูรศึกปราสาทไร้ขอบเขต นับถอยหลังอีกแค่ไม่กี่วันแล้วนะครับ ที่ดาบพิฆาตอสูร ศึกปราสาทไร้ขอบเขตจะเข้าไทยในวันที่ สิบสอง สิงหาคมนี้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้นนะครับ ก็วันนี้เราจะมาดูกันว่า ภาคนี้จะมีอะไรกันบ้าง โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยแล้วกันนะครับ การกลับมาของอาคาสะนะครับ ก็จะเข้าไทยวันที่ สิบสอง สิงหาคมนี้นะครับ ก็เพียงแค่วันเดียวนะไอ วันเดียวที่แม่งเปิดให้จองในไทยเนี่ย ก็ไทยก็กวาดรายได้ไปถึง ยี่สิบ ล้านบาท นี่แค่เปิดให้จองนะไอ้เหี้ย นี่เปิดนี่แค่เปิดให้จองนะครับ และไอ้ภาคนี้จะมีให้สู้กันถึง สาม คู่ คู่ที่ หนึ่ง อาคาสะ วี เอส ทันจิโร่และกิยูคู่นี้จะเป็นคู่ที่เด่นที่สุดนะครับ และคู่ที่ สอง จะเป็นอ่าไคงาคุและ